สวัสดีครับท่านผู้หางานทุกท่านครับวันนี้สำนักงานศาลยุติธรรม จะมีการสอบบรรจุเข้ารับราชการ สามตำแหน่งนะครับ ว่างครั้งแรก เก้า อัตรา ทุกท่านเบื้องต้นที่สนใจจะสอบจะต้องมีภาคกของกพนะ หรือใครที่มีภาคกของศาลยุติธรรมที่เปิดสอบมานะครับ ท่านก็สามารถที่จะสมัครได้เหมือนกัน ท่านดูตัวประกาศที่ผมจะให้ดูดังต่อไปนี้นะครับ เป็นประกาศของสำนักงานศาลยุติธรรมเรื่อง รับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ ในตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการตำแหน่งนักวิชาการการเงินและบัญชีปฏิบัติการ และตำแหน่งนักวิชาการพัสดุปฏิบัติการในสำนักงานศาลยุติธรรม ตำแหน่งที่จะบรรจุและแต่งตั้งและเงินเดือนที่ได้รับ ถ้าเป็นตำแหน่งแรกนะครับนิติกรปฏิบัติการก็ว่างทั้งสิ้นสามตำแหน่ง อันนี้คือครั้งแรกนะหมายถึงว่าถ้าขึ้นบัญชีไว้ก็สามารถเรียกไปเรื่อยๆจนหมดบัญชีนะครับ ตำแหน่งที่สองคือนักวิชาการการเงินและบัญชีปฏิบัติการว่างครั้งแรกสี่ตำแหน่งและตำแหน่งที่สามเป็นนักวิชาการพัสดุปฏิบัติการว่างครั้งแรกสองตำแหน่ง เงินเดือนและ ปัจจัยที่ได้รับ รวมทั้งเงินเพิ่มนะครับก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ระดับคุณวุฒิที่ต้องการก็คือจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะครับ เดี๋ยวใครจะสอบนิติกรก็ต้องดู เอกสารแนบท้ายนะว่าลักษณะงานเป็นอย่างไร เหมือนกันกับนักวิชาการการเงินและบัญชีแล้วก็นักวิชาการพัสดุก็เหมือนกันนะครับ คุณสมบัติ สำหรับผู้สอบนะท่านต้องดูนะครับว่าท่านมีคุณสมบัติครบถ้วนดังต่อไปนี้หรือเปล่านะครับ โดยเฉพาะ ลักษณะต้องห้ามนะใครที่ ถูกพักราชการหรือถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนตามพรบนี้หรือกฎหมายอื่นนี่ก็เป็น ลักษณะต้องห้ามนะครับจะมาสอบไม่ได้ หรือผู้ที่เคยได้รับโทษจำคุก โดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกเพราะกระทำความผิดทางอาญา เขาจะเว้นให้แต่เป็นโทษสำหรับที่กระทำโดยประมาทหรือว่าความผิดละหุโทษนะครับ เคยถูกให้ออกปลดออกไล่ออกจากรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานอื่นของรัฐก็ไม่ได้นะ กระทำผิดวินัยร้ายแรงถึงขั้นให้ออกปลดออกก็ไม่ได้นะครับ ดูด้วยนะจะได้เป็นผู้มีคุณสมบัติและก็ไม่ขัดกับลักษณะต้องห้ามนะ ผู้สมัครสอบต้องมีคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนะ นอกจากที่ต้องดูคุณสมบัติทั่วไปแล้วเนี่ย ท่านต้องดูคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ซึ่งเขาแนบไว้แนบท้ายประกาศนี้นะ เดี๋ยวเราดูตอนหลังนะครับ ที่สำคัญก็คือต้องสอบผ่าน การวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของภาคกของสำนักงานกพ หรือเป็นผู้สอบได้ การขึ้นบัญชีและจัดทำทะเบียนผู้สอบผ่าน การวัดความรู้ความสามารถทั่วไปภาคกของสำนักงานศาลยุติธรรม ในระดับวุฒิการศึกษาปริญญาตรีหรือว่าสูงกว่ามาแล้วนะ การรับสมัครสอบนะครับ ผู้ประสงค์จะสมัครสอบสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกห้า ถึงวันศุกร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ โอ พี ดอท ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม แล้วทำตามขั้นตอนที่กำหนด เดี๋ยวเว็บไซต์นี้ผมแนบให้ท่านด้านล่างของคลิปนี้นะครับ เข้าไปแล้วเนี่ยท่านกรอกข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วนนะ ปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนด ระบบจะกำหนดเป็นแบบฟอร์มการชำระเงิน ให้ท่านไปจ่ายเงินที่บมจ.ธนาคารกรุงไทย ท่านปริ้นออกมานะครับ แบบฟอร์มการชำระเงินในกระดาษ เอ สี่ นะ ถ้าไม่มีเครื่องปริ้นก็เซฟไฟล์ไว้ก่อนนะครับ ค่าธรรมเนียมในการสมัครสอบก็ สี่ร้อยสามสิบ บาท ซึ่งแบ่งเป็นค่าธรรมเนียมการสอบ สี่ร้อย ค่าธรรมเนียมธนาคาร รวมกับค่าบริการทางอินเทอร์เน็ต อีก สามสิบ บาท ก็ทั้งสิ้นก็ สี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ การชำระค่าธรรมเนียมการสมัครสอบก็ชำระได้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบ ก็คือวันแรกที่สมัครเลยนะ ถึงวันเสาร์ที่ สอง กรกฎาคม สองห้าหกห้า แล้วก็คือหลังจากที่เขาสมัครถึงวันที่หนึ่ง แต่วันวันเสาร์ที่สอง ท่านก็สามารถไปชำระค่าธรรมเนียมได้อยู่นะ ชำระที่บมจ.ธนาคารกรุงไทยนะครับ ผ่านช่องทางต่างๆดังต่อไปนี้ ไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ได้ สาขาไหนก็ได้ทั่วประเทศนะครับ หรือจะเป็นชำระที่เครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยก็ได้ ท่านก็เลือกตามที่ปรากฏนะ อาจต้องปริ้นประกาศฉบับนี้มานะครับ เพราะว่าจะอำนวยความสะดวกให้แก่ท่านด้วย เพราะเดี๋ยวท่านต้องดูคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งด้วยนะ ปริ้นมาทุกแผ่นนะครับ จะชำระผ่านแอปพลิเคชันของกรุงไทยเน็กก็ได้นะครับ มี สาม ช่องทางนะ การสมัครสอบจะมีผลสมบูรณ์ต่อเมื่อท่านชำระค่าธรรมเนียมในการสมัครสอบเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับ แล้วก็เก็บหลักฐานการชำระเงินไว้ด้วยนะ เงื่อนไขในการสมัครสอบท่านสมัครสอบได้เพียงหนึ่งตำแหน่งนะครับ สมัครได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะ ตรวจสอบให้ดีก่อนจะบันทึกเนี่ย ตรวจสอบชื่อนามสกุลวุฒิการศึกษาตำแหน่งให้ดีนะ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวดู หลักสูตรที่จะสอบแข่งขันก็มีสองภาคคือภาคขอกับภาคขอนะเพราะว่า ภาคกอเราผ่านมาแล้วใช่ไหมครับ เขาจะประกาศรายชื่อ ที่เว็บไซต์นะครับท่านก็ติดตามดูนะ สำหรับการสอบภาคขอคะแนนเต็มสองร้อยคะแนนก็จะ ทั้งสามตำแหน่งเนี่ยนะครับท่านต้องไปดูว่าภาคขอสอบอะไรที่ที่เอกสารแนบท้าย แล้วก็ภาคคอเนี่ยก็คือการสัมภาษณ์นะครับ ก็ต้องผ่านภาคขอมาก่อนนะเขาประเมินบุคคล จากความเหมาะสมกับตำแหน่งจากประวัติส่วนตัวประวัติการศึกษาประวัติการทำงาน และก็การสังเกตพฤติกรรมที่ปรากฏของผู้เข้าสอบจากการสัมภาษณ์นะครับ นี่ค่อยเตรียมตัวหลังจากที่เราผ่านภาคขอก่อนก็ได้นะครับ เกณฑ์การตัดสินก็จะสอบผ่าน ภาคขอท่านก็ได้คะแนนต้องไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบนะ แล้วก็ เขาจะประกาศรายชื่อผู้สอบผ่านภาคขอนะครับ เสร็จแล้วค่อยมีการสอบภาคคอภายหลัง การขึ้นบัญชีไว้ก็ ขึ้นตามลำดับคะแนนที่ ท่านได้ภาคขอภาคคอเสร็จแล้วเขาก็เรียงลำดับคะแนนสูงสุดก็อยู่ในลำดับที่ดีกว่านะครับ ถ้าได้คะแนนเท่ากันนะครับเขาก็จะดู การขึ้นบัญชีเรียงตามคะแนนสูงสุดลงมาตามลำดับในกรณีที่ได้คะแนนเท่ากันให้ผู้ที่ได้คะแนน ภาคความสัมภาษณ์เนี่ยคือภาคความเหมาะสมเนี่ยนะ มากกว่าอยู่ลำดับดีกว่าก็คือ ให้ความสัมพันธ์กับการ สัมภาษณ์นะครับคะแนนนี้มากกว่า ก็ได้ลำดับดีกว่า แต่ถ้ายังเท่ากันอีกนะครับก็ดูเลขที่สอบละครับว่าใครลำดับดีกว่านะ เลขที่สอบก็สัมพันธ์กับการจ่ายเงินครับถ้าท่านจ่ายเงินช้าเขาก็ออกเลขประจำตัวให้ท่านช้านะเพราะฉะนั้นสมัครแล้วท่านรีบจ่ายเงินเลยนะ จะได้อยู่ระดับต้นๆเผื่อคะแนนสอบเท่ากันนะครับ เดี๋ยวเราดูเอกสารแนบท้ายประกาศ ตำแหน่งแรกเป็นนิติกรนะครับ มีทั้งหน้าที่ความรับผิดชอบหลักแล้วก็ แยกเป็นด้านๆนะด้านปฏิบัติการ แล้วก็ด้านวางแผนด้านประสานงานนะครับอันนี้อ่านคร่าวๆนะ ด้านบริการด้วยครับ นี่ ต้องให้ความสำคัญตรงนี้ท่านดอกจันสามดอกเลย คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ต้องได้รับปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชานิติศาสตร์ก็คือ นิติกรเนี่ยต้องจบนิติ สาขาเดียวนะสาขาอื่นสอบไม่ได้นะครับ แล้วก็ ถามว่าเตรียมตัวสอบภาคขออย่างไร เห็นไหมเขาบอกหมดเลยว่าภาคขอสอบแบบปรนัย ปรนัยคือเป็น choice นะครับ ก็ สองร้อย คะแนน ก็มีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติราชการ หนึ่งร้อย คะแนน ไล่เรียงมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการศาลยุติธรรมนะครับ สองห้าสี่สาม และแก้ไขเพิ่มเติม พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม สองห้าสี่สาม และแก้ไขเพิ่มเติม พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนนะ สองห้าห้าหนึ่ง และที่แก้ไขเพิ่มเติม ระเบียบคำสั่งประกาศของคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรม ระเบียบประกาศคำสั่งของคณะกรรมการข้าราชการศาลยุติธรรมนะครับ ตรงเนี้ยหนึ่งร้อยคะแนน อีกร้อยมาจากไหนก็คือ เป็นความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะงานที่ปฏิบัติในตำแหน่งนิติกร ก็ต้องรู้เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับพระธรรมนูญศาลยุติธรรมนะครับ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ กฎหมายอาญา กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา และความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะงานที่ปฏิบัติในตำแหน่งนิติกรนะ ก็ตามนี้นะ สองร้อย คะแนนรวมแล้วภาคขอนะครับ ใครสมัครนักวิชาการการเงินและบัญชีปฏิบัติการท่านต้องดูนะ หน้าที่มีอะไรบ้าง แล้วที่สำคัญไปดูวุฒิครับ จบอะไรมา ต้องเป็น เป็นยานะครับ หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ สาขาวิชาพาณิชยศาสตร์นะ ใครสอบบัญชีต้องจบ สาขาเหล่านี้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะ เขาก็มีการสอบภาคขออะไรบ้าง ก็เป็นปรนัยเหมือนกันครับ แนวข้อสอบก็คล้ายๆกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อในส่วนของ เอ่อถ้าเป็นบัญชีเขาแบ่งเป็น หกสิบ คะแนนนะ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ คะแนน ใครสอบตำแหน่งไหนก็เตรียมตัวกับตำแหน่งนั้นๆเนี่ยครับ ตัวกฎหมายเหล่านี้ท่านก็ print search จาก Google นะ แล้วก็ปริ้นมา แล้วก็ฟังอาจารย์ต่างๆบรรยายนะครับ ผ่าน YouTube ก็มีหลายคนนะ ถ้าใครสอบพัสดุปฏิบัติการก็ดูตามนี้นะ หน้าที่ความรับผิดชอบทำอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูที่วุฒิครับ วุฒิสำคัญสุดนะ ได้รับปริญญาตรีหรือวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันทุกสาขาวิชา อาพัสดุรับทุกวุฒินะ จบป.ตรีทุกวุฒิสมัครได้หมด แล้วก็สอบภาคขอนะครับ ตัวกฎหมายก็คล้ายๆกันนะครับ อันนี้คือ ทั้งหมดนะครับ ใครสนใจจะสอบทั้งสามตำแหน่ง ท่านต้องเตรียมตัวละ หน้าที่สำคัญของท่านถัดไปคือต้องเตรียมความพร้อมนะ ปริ้นประกาศมาอ่านให้ละเอียดนะครับ แล้วก็เตรียมข้อมูลทั้งภาคขอนะครับ ภาคคอเดี๋ยว พอสอบเสร็จค่อยเตรียมตัวสัมภาษณ์อีกทีนะ ก็อวยพรนะครับให้ทุกคนที่ประสงค์จะสอบของสำนักงานศาลยุติธรรม ประสบความสำเร็จได้เป็นข้าราชการทุกคน ขอบคุณนะครับทุกท่านที่กรุณากดติดตามกดไลค์และกดแชร์ สวัสดีครับ